สวัสดีเพื่อนเมาสายคริปโตทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRPL นะครับมาอัปเดตข่าวสารกันประจำสัปดาห์นิดนึงนะพอดี มันมีความคืบหน้าของคดีใช่ไหมแล้วก็ราคากระตุกใช่ไหมราคากระตุกตอบสนองนะซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ปีที่แล้วจนถึงเมื่อสักประมาณ2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาไม่ค่อยตอบสนองกับข่าวคดีนะเพราะว่าคดีเนี่ยจริงๆชนะมาเรื่อยๆนะถ้ากับท่านที่เพิ่งเข้ามาต้องบอกว่าคดีในช่วงประมาณ1ปีกว่าที่ผ่านมานะถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นคือ20เนี่ยเราชนะไล่ต้อน SEC เนี่ยมาตลอดแต่ราคาเนี่ยมันไม่ค่อยไปตามคดีเท่าไหร่นะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอบสนองดีนะก็เลยจะเริ่มมาวิเคราะห์เรื่องของตัวคดีแล้วก็สัมพันธ์กับราคายังไงบ้างนะจะมาคุยเรื่องของราคามากขึ้นอย่างน้อยทุกสัปดาห์นะจะมาคุยเรื่องของตัวแผนนะว่าเฮ้ยราคาเนี่ยน่าจะขยับในกรอบสัก1 week นะข้างหน้าเนี่ยยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะอัปเดตคดีก่อนอย่างแรกเลยเมื่อคืนนี้มีคำตัดสินสำคัญจริงๆไม่พลิกโผก็คือว่า Judge Torres ที่เป็นหัวหน้าคณะนะมีการตัดสินยืนนะในเรื่องของคำร้อง DPP นะที่เกี่ยวข้องกับอีเมลคุณฮินแมนนะ เรื่องที่คาราคาซังอยู่คือว่ามันจะมีอีเมลที่คุณฮินแมนใช่ไหมที่เป็นคนที่ฟ้องนะRipple สมัยแกอยู่ SEC นะ แกมีอีเมลสนทนาพูดคุยกันใช่ไหมภายในนะที่เป็นความลับนะคราวนี้เอกสารตัวเนี้ยRipple ขอเพื่อจะมาเขียนสำนวนนะว่าได้รับการแจ้งเตือนที่เหมาะสมหรือเปล่านะมันก็มีการยื้อกันมานานมากเลยใช่ไหมหลายรอบครั้งที่ 5 แล้วมั้งเนี่ยนะ ทางผู้พิพากษาเนี่ยนะครับก็ที่เป็น Judge Netburn ที่เป็นคนที่ตัดสินเบื้องต้นเนี่ยก็ยืนยันนอนยันมาหลายรอบนะว่าต้องส่งนะ SEC ก็พยายามหาก็ข้อแก้ตัวไม่ส่งนะสุดท้ายก็ไปยื่นต่อหัวหน้าคณะ Judge Torres นะ Judge Torres ล่าสุดก็บอกว่าหลังจากที่ตรวจสอบนะรายละเอียดของการว่าความของ Judge Netburn ที่เป็นลูกคณะแกนะก็บอกว่าไม่พบนะข้อผิดพลาดหรือ error ประการใดเลยนะก็เลยยืนตามนั้นนะโอเคนะคราวนี้ สิ่งที่แปลกคือพอตัดสินอันนี้มาปุ๊บราคากระตุกเลยตอนแรกราคาย่อไป40ต้นๆประมาณ 0.41 ดอลลาร์ กระชากกลับมาประมาณ 20% อย่างเงี้ยนะโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ต้องบอกว่าราคาของ XRP เนี่ยมันเริ่มให้ความสำคัญกับตัวคดีเนี่ยอย่างมีนัยยะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนต้องบอกเลยว่า เหนื่อยๆเอื่อยๆตามตลาดนะ ดังนั้นต่อไปนี้นะช่วงต่อไปนี้ทุกอย่างน้อยทุกวีคนะจะต้องมาวิเคราะห์ราคาล่วงหน้านิดนึงว่าเอ้ยในส่วนของราคาของ XRP เนี่ยควรจะขยับเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่คดีมัน settle ใช่ไหม เราจะมีกรอบในการเล่นเนี่ยไปตรงไหนได้บ้างนะอันนี้คงจะพยายามมาคุยเป็นรายวีคเพราะว่าจะพยายามคุยล่วงหน้านิดนึงจะได้มีเวลาวางแผนนะอ่ะอันนี้คืออันที่1ก่อนนะที่อัปเดต คราวนี้ในส่วนของ step ถัดไปก่อนนะเรื่องคดีนิดหนึ่งนะในส่วน step ถัดไปเนี่ยสิ่งที่ SEC สามารถจะยึกยักได้นะมีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเลยคืออย่างนี้อันนี้ก็ต้องขอบคุณทนายเจมส์นะทนายเจมส์เนี่ยก็บอกว่าอย่างนี้สำหรับเหลี่ยมที่จะยึกยักนะหนึ่งก็คือทาง SEC เนี่ยสามารถจะท้วง Judge Torres ที่เป็นหัวหน้าคณะอีกรอบนึงบอกว่าช่วยพิจารณาซ้ำอีกทีได้ไหมนะในส่วนของการตัดสินใจของตัวเองนะนี่คืออันที่หนึ่งนะอันที่สองคืออย่างนี้ จะมีความพยายามใช่ไหมจะเอาเฉพาะคำร้องนี้เนี่ยขึ้นไปข้ามหัวนะไปศาลอุทธรณ์นะครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่าพิสดารแล้วก็ผิดจรรยาบรรณวิชาชีพเรียกว่าผิด norm แล้วกันผิด จริยธรรมที่ทำกันนะแต่ทำได้นะตามสิทธิ์ทำได้นะ ซึ่งจะต้องไปให้ Judge Torres เนี่ยเซ็นเป็นเหมือนใบ certificate อันหนึ่งนะที่อนุญาตให้ไปยื่นศาลอุทธรณ์นะต้องบอกว่าในคดีก่อนหน้านี้ที่มีการฟ้องร้องกันเนี่ย Judge Torres เซ็นให้นะ รู้สึกจะมีของ น่าจะเป็นของ Libra แบบไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจแต่ว่า ในส่วนของไอ้ใบ cert ที่ว่าเนี่ย Judge Torres เคยเซ็นให้ในคดีอื่นนะแต่คาดว่าคดีนี้ไม่น่าเซ็นนะเพราะว่าอย่างที่บอกกันนะจากคำตัดสินที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าทบทวนทุกอย่างแล้วก็คือ ไม่พบข้อผิดพลาดอะไรเลยนะเพราะฉะนั้น2อันเนี้ยน่าจะยากนะมันมีอีกเหลี่ยมหนึ่งฮะก็คือวิ่งตรงไปที่ ศาลอุทธรณ์เลยนะแล้วก็ไปใช้ช่องทางที่เรียกว่า petition for writ and mandamus นะอันนี้ยังไม่ทราบ detail แต่เป็นเหมือนกับกระบวนการร้องเรียนโดยตรงของศาลอุทธรณ์แต่โดย common sense คืออย่างนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าศาลชั้นต้นเนี่ยนะเรียกว่าไม่มีความยุติธรรมแล้วกันมีการกระทำให้เห็นชัดเจนว่าไม่มีความยุติธรรมในการตัดสินเนี่ยไอช่องทางนี้คือช่องทางที่เอาไว้อุทธรณ์ได้ในกรณีที่มีหลักฐานเพียงพอ ซึ่งก็ไม่น่ารอด ทุกทนายฟันธงตรงกันหมดว่าไม่ว่าจะเป็น 3 ช่องทางนี้ช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับนะไม่สามารถจะมีโอกาสเรียกว่าโอกาสต่ำมากถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะผ่านขึ้นไปนะแต่ มันซื้อเวลาได้ประมาณ 3 เดือนประมาณ 1-3 เดือนนี่คือโดยประมาณนะ อย่าเพิ่งตกใจ อย่างที่เราติดตามคดีกันมาตลอดใช่ไหมต้องบอกเลยว่า คดีในส่วนของ summary judge เนี่ยนะทาง Ripple เนี่ยตัดเรื่องนี้ออกไปเลยนะ พูดง่ายๆคือเขาไม่สนใจเรื่องของอีเมลคุณฮินแมนเป็นเหมือนกับแค่แผน2นะในกรณีที่ความเป็นหุ้นใช่ไหมที่สู้กันอยู่ตาม Howey Test เนี่ยมีปัญหานะดังนั้นนะสิ่งที่confirm ก็คือว่าตัวคำร้องนี้ไม่มีผลกระทบกับตัว deadline ของคดีนะในเรื่องของ summary judge นะส่วนตัวผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะผมมองว่า Ripple เนี่ยคิดว่าเอาอยู่นะก็คือว่าในส่วนของการพิสูจน์ตาม Howey Test ว่าXRP เนี่ยไม่ใช่หุ้นใช่ไหมRipple มองว่าน่าจะเอาอยู่แน่นอน แล้วก็สำนวนนะ summary judge ของSEC เองเนี่ยถ้าสังเกตนะตอนที่เขียนว่าความมาตอนแรกใช่ไหมฟ้องเนี่ยฟ้องแบบหมดเลยนะฟ้องแบบภาพรวมทั้งหมดเลย แต่พอไปเขียนสำนวน summary judge หรือว่าไอ้ที่จะให้ตัดสินยกฟ้องหรือดำเนินคดีขั้นต่อไปในขั้นรุดกุลเนี่ยพูดเฉพาะนะการขาย XRP ที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารกับที่บริษัท Ripple มีการขายช่วงต้นๆนะไม่ได้พูดถึงตลาดมือ2เลยนะแล้วก็มีลักษณะการเขียนมุมว่าตัว XRP เองเนี่ยด้วยตัวของมันเนี่ยไม่ใช่หุ้นนะเพียงแต่ลักษณะการขายเนี่ยทำให้เป็นหุ้นนั่นคือลักษณะของคำ เรียกว่าโต้เถียงของทาง SEC นะครับนะซึ่งประเด็นเนี้ยนะก็เรียกว่าทุกอย่างส่งเรียบร้อยนะเดี๋ยวภายในต้นเอาโทษที week กลาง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 เดือนเนี้ยต้องมีการเขียนตอบโต้ซึ่งกันและกันเพื่อแก้ต่างนะขัดสำนวนของแต่ละคนนะเดี๋ยวก็ต้องมาอ่านให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นในเรื่องของ DEP เนี่ยนะในส่วนของสิ่งที่จริงๆ Ripple เนี่ยนะแค่ต้องการให้มันเปิดเผยนะ SEC ก็แย่ละอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าเอกสารต้องเปิดเผยสู่สาธารณชนใช่ไหมเอกสารชุดนี้จะถูกนำไปใช้กับคดีต่อๆไปใช่ไหมของการฟ้องร้องเหรียญทุกอันเลยนะข่าวแว่วมาบอกว่า ADA อาจจะโดนฟ้องEthereum อาจจะโดนฟ้องเขามาขู่นะตัว SEC มาขู่นะดังนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าข้อมูลพวกนี้มันหลุดออกไปใช่ไหมมันถูกเปิดเผยต่อสาธารณะนะอันนี้เนี่ยก็คือคดีอื่นสามารถเอามาใช้อ้างอิงได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าทำไมราคามันถึงขยับเพราะว่า เรียกว่าตลาดกันตลาดรับรู้ว่าเรื่องเหล่านี้มันจี้ให้ SEC เนี่ยน่าจะต้องพยายาม settle หรือว่ายอมความนะอย่าลืมนะถ้า SEC เนี่ยดึงยาวเกินความพอดีใช่ไหมเกินความพอดีเนี่ยราคาใช่ไหมเงินใช่ไหมเงินที่จะได้เนี่ยนะ มันจะน้อยลงหรืออาจจะไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามันดึงเชงเยอะเกินความพอดีนะหลายคนอาจจะเซ็งใช่ไหมว่ามันดึงอยู่ได้นะแต่ใจเย็นนะเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถจะดึงไปจนสุดทางได้นะเพราะว่าถ้าดึงไปจนสุดใช่ไหมแล้วแพ้ใช่ไหมไม่ได้เลยเลยนะ SEC จะไม่ได้เลยเลย ถ้าเกิดว่าดึงไปจนสุดนะครับเพราะฉะนั้น key ก็คือว่าถ้ามองว่า DPP นะจะสิ้นสุดเนี่ยไม่เกิน 3 เดือนคือปลายปีใช่ไหมประมาณธันวาคม ถ้าถามผมนะต้อง settle ก่อนสิ้นปีนะนั่นคือลักษณะของสิ่งที่มองแล้วสมเหตุสมผลนะครับนะมาดูราคากันมาดูราคากันนะคราวนี้ในส่วนราคาเนี่ยต้องบอกก่อนนะ ดุเดือดมาก ตอนนี้เรากำลังสู้กันที่แนวรับแนวต้านสำคัญมากนะถ้าเป็นในกราฟ day นะครับเป็นในกราฟ day เนี่ยมันแถวแถว EMA 200 นะ ตอนนี้นะ EMA 5 ใช่ไหม EMA 200นะพันพันพันกันนะอยู่ตรงเนี้ยนะแถวแถว0.47เนี่ยนะจนถึงตอนนี้ก็พยายามยื้อกันอยู่นะเบรกไปได้ทิ้งละคืออย่างที่เราคุยในคลิปก่อนนะมันมักจะยึกยักใช่ไหมผมพูดไว้ทำตามที่บอกเลยคือว่ามันเบรกเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ยึกยักใช่ไหมทำให้เรียกว่า cut ใช่ไหมแล้วก็เบรกอีกใช่ไหมตรงเนี้ยจะเล่นกันค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะครับนะอ่ะคราวนี้มาซูมดูนิดนึงมาซูมนิดนึงนะว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นนะแล้วเดี๋ยวจะพูดให้ฟังถึงระดับ time frame week กับมันด้วย มาลองดูกันตรงนี้นึง โอเคนะ ดูชัดๆนะดูชัดๆนะ หลังจากที่เป็นก้นแอ่งนอนกระทะมานะตั้งแต่เดือน 5 ใช่ไหมปุ๊บเราเบรกใช่ไหมเราเบรกไอตัว range ใช่ไหมที่มัน trading กันมานะแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยนะอย่างที่บอกนะแนวต้านเนี่ยที่เป็นช่วงโซนสำคัญแถว 0.4 กว่าๆนะเรามีการเบรกขึ้นไปยืนได้นะ คราวนี้พอเบรกมาเสร็จแล้วปุ๊บมีการย่อใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยมีนักวิเคราะห์ที่ผมชอบแล้วก็ชื่นชมนะอย่างเช่น Blockchain Backer ใช่ไหม BCB นะเขาก็บอกว่ามันควรจะถอยหลังกลับมาแถวสัก 0.38 0.40 นะเขาว่าอย่างนั้นนะ พอดีแกมอง pattern เนี้ยไปเทียบกับสิ่งที่เรียกว่า Wyckoff accumulation นั่นคือสิ่งที่เป็นแนวทางที่แกวิเคราะห์นะเป็นลักษณะ pattern ตลาด pattern การสะสมพลังนะคราวนี้ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นก้นแอ่งแล้วกันพอพูดยังไงภาษามากๆของเรานะซึ่งมันเบรกออกมาได้เนาะมันเบรกเขาเรียกว่า trading range ออกมาได้นะแต่แกบอกว่านะแกบอกว่าแกยังไม่สบายใจนะแกบอกว่ามันน่าจะ ลงมาได้มีโอกาสนะแกบอกว่ามีโอกาสถึง 0.38 นะแต่ผมมามองว่าจริงๆโห 0.40 ก็แย่นะอันนี้ส่วนตัวนะผมเรียกว่าของผมเนี่ยผมมองว่า 0.40 ถึง 0.42 เนี่ยถ้าเป็นแนวรับลึกๆนิดนึงเนี่ยก็น่าจะเหมาะสมนะครับนะ สำหรับที่ผมมองนะโอเคส่วนที่แกมองเนี่ยคือ 0.38 นะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ไว้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาอย่างที่บอกนะเราไม่ได้ชวนเชื่อให้มีการซื้อขายแต่ว่าวิเคราะห์ให้ฟังเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่คราวนี้ไอ้ตรงนั้นนะตรงนั้นนะคือต้องมีการเทมีการกดใช่ไหมถามว่าตอนนี้เอาไงบ้างนะตอนนี้เนี่ยถ้าถามผมนะก็คือตอนนี้สู้กันอยู่ที่แนวต้านสำคัญก็คือ 0.47 นะ 0.47 เนี่ยเป็น EMA 200 นะแล้วก็ EMA 5 ก็มาชูมาพันกันกับ EMA 10 ปกติเวลามันเปลี่ยนเทรนด์เนาะเวลามันเปลี่ยนเทรนด์ถ้าเกิดใครทราบนะ EMA สั้นมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหม EMA ยาวจะอยู่ข้างล่างนะ เวลาเป็น downtrend ใช่ไหม EMA ยาวอยู่ข้างบน EMA สั้นอยู่ข้างล่างอันนี้ลองไปทำดูเล่นๆนะอันนี้คือเพื่อใช้ดูเทรนด์ด้วยตานะไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์จากที่เคยเป็น downtrend ใช่ไหมแล้วก็เรียกว่า sideway ใช่ไหมมันเริ่มกำลังพยายามจะกลับขึ้นมาเป็น uptrend โอเคนะคราวนี้ uptrend มีอะไรบ้างนอกจาก EMA แล้วเนี่ยปกติ RSI นะก็จะต้องวิ่งกันเกิน 50 นะอยู่เล่นกันเหนือค่อนข้างจะเหนือ 50 ลงมาแตะ 50 ลงมานิดนึงก็ต้องเด้งละนะนั่นคือลักษณะของหุ้นที่เป็น uptrend นะ ผมมองอย่างนี้ถ้าสมมุติใครถ้าเป็นผมแล้วกันถ้าผมไม่มีของเลยใช่ไหมผมก็ต้องแถวเข้าแถวนี้แหละแล้วก็เอาตรงนี้เป็น stop loss ไปเลยจริงๆแล้วก็คือว่าค่อนข้างจะโอเคนะส่วนเป้าเนี่ยนะถ้าถามผมระยะสั้นๆเนี่ยนะไม่ต้องคิดมากเลยถ้ามันเบรกหรือยืนแถวนี้ได้นะ 0.6 นะผมมองว่าแถวๆเนี้ยเราก็ต้องไปแถวๆบนนะ 0.6 จนถึง 0.65 นะครับนะอันนี้คือต้านบนถัดไปนะอยู่ที่ประมาณ 0.6 ถึง 0.65 แบบกว้างๆนะเพราะฉะนั้นกรอบการเล่นถ้าเกิดเราสรุปก็คือ 0.47 ถึง 0.65 อันนี้คือกรอบกว้างๆในสัปดาห์หน้านะที่ น่าจะมีการติดตามกันนะครับในเบื้องต้นนะสัปดาห์หน้านะโดยภาพรวมนะครับนะที่น่าจะสู้กันเหตุผลมันมีประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมาดูกราฟ week กันนะนอกจากกราฟ day แล้วใช่ไหมจริงๆปกติผมชอบดูกราฟ week นะ กราฟ week เนี่ยนะฮะสิ่งที่เริ่มสวยงามคืออย่างนี้ ในส่วนกราฟ week เนี่ยนะครับนะเดี๋ยวมันในนี้ก่อน โทษที ปึ๊บโอเคนะกราฟ week เนี่ยมาซูมกันใหม่มาซูมกันใหม่ กราฟ week สิ่งที่เรากำลังน่าสนใจมากก็คืออย่างนี้ มันก็มาประจวบเหมาะอีกเหมือนกันนะถึงได้บอกว่าไอ้ 0.47 บวกลบเนี่ยซีเรียสมากเพราะว่า EMA 200 week ฟังให้ดีนะ EMA 200 week เนี่ยก็อยู่แถวนี้ฮะ 0.48 นะเพราะฉะนั้น EMA 200 วัน EMA 200 day อยู่แถวๆเนี้ย0.47 0.48 เนี่ยนะเพราะฉะนั้นราคาแถวเนี้ยคือ critical มากเลยถ้ามันยืนได้นะถ้ามันยืนได้จังๆนะครับนะ มันถือว่ามีโอกาสกลับเทรนสูงนะในกราฟ week เองนะความสวยงามก็คือ EMA 5 week เนี่ยตัดขึ้นนะ EMA 20 week นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการ ดูว่าอาจจะมีการกลับเทรนได้นะแล้วก็ RSI ก็เพเยอเล่นเหนือ 50 ได้เป็นครั้งแรกในระดับกราฟ week นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่อาจจะมีการ start นะเทรนใหม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ประกอบกับพิจารณานะสังเกตนะไส้แท่งเทียนใช่ไหมพอลงไปแตะใช่ไหม EMA 5 week ก็เด้งเลยเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือลักษณะอาการกระตุกกระตุกที่แบบเอ้ยมันมี action นะที่ดูเหมือนหึมหึมแล้วกันหึมหึมนะ ซึ่งเราอย่างที่บอกนะว่าเราก็อยู่ในแอ่งไอ้ที่เรียกว่าเป็น sideway นิ่งๆมาสะสมมานานพอสมควร ถ้าจะบอกว่าถึงเวลาที่มันน่าจะเปลี่ยนกลับไปได้เป็นเทรนด์ uptrend นะ ก็ดูสมเหตุสมผลนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นลักษณะข้อมูลที่อยากให้พิจารณานะเพราะฉะนั้นแท่งที่แล้วนะ week ที่แล้วปิดสวยเลยนะแท่งที่แล้วนี่เขียวตันๆเลยใช่ไหม volume สวยๆเลยเพราะฉะนั้นแท่ง week นี้นะอย่างที่บอกนะ week นี้ทั้ง week เลยนะขั้นต่ำนะจริงๆแล้วนะ minimum นะเล่นเกิน 0.48 มันก็คือโอเคละ นะแต่ว่าที่ผมมองนะผมมองว่า เดี๋ยวถ้าสักพักวันสองวันมันยืนได้นะน่าจะมีโอกาสไปเล่นกัน 0.6 0.65 นะน่าจะมีโอกาสนะนั่นคือสิ่งที่ผมมองนะ ส่วนที่ชอบหนักก็คือกราฟมันนะกราฟมันเนี่ยนะครับนะเพิ่งปิดแท่งไปเมื่อวานนี้โทษทีเมื่อเช้าเนี่ย7 โมงเช้านะ อ้วนๆสวยๆเลยก็แท่งนี้นะซึ่งแท่งนี้นะแท่งนี้นะอย่างที่บอกยัง lagging อยู่นะเนื่องจาก time frame เขาช้าใช่ไหมมันยัง lagging อยู่แต่ว่าถ้าพูดคร่าวๆนะมันยืนเหนือ EMA 5 เดือนพูดง่ายๆคือค่าเฉลี่ย 5 เดือนเนี่ยเขายืนได้เป็นครั้งแรกแล้วก็เนี่ยเราก็ยังยืนอยู่เหนือ EMA 5 เดือนอยู่นะด้านบนนะด้านบนเนี่ยนะฮะถ้าเป็น ของเดือนนะพอดีผมใช้ของ Binance ยังไม่มี200 week เอ้ยโทษที200 เดือนเอาไว้ใกล้ๆก่อนEMA 20 เดือนเนี่ยนะ อยู่ที่ประมาณ 0.75 นะครับนะนั้นกรอบของเดือนนี้ถ้าจะพูดได้ง่ายคืออย่างนี้ถ้าจะมองกรอบของเดือนตุลาทั้งเดือนเลยเนี่ยผมก็มองประมาณ 0.75 โอเคนะพวกเป้าต่างๆกันเนี่ยพูดไว้ก่อนเพราะว่าส่วนตัวผมชอบมองล่วงหน้าแล้วก็เหมือนกับเราไม่ต้องไปคิดเอาสดๆหน้างานเพราะว่าถ้ามองสดๆหน้างานอาจจะตัดสินใจลำบากนะ ยังไงก็แล้วแต่อย่างที่บอกพวกนี้ไม่ใช่เป้าขายของทีม XRP Army นะแต่ว่าเป็นลักษณะเป้าสั้นๆเผื่อใครอยากเล่นสนุกๆนะเผื่อใครมีหลายพอร์ตใช่ไหมใครมีหลายพอร์ตแล้วอยากจะเล่นสนุกสุขขำๆบ้างนะแต่พวกผมส่วนใหญ่จะเล่นแนว HODL กันนะก็คือซื้อลองมานับซื้อสะสมทีนิดทีหน่อย DCA จะรอขายเป้าใหญ่นะเรามองกันนู่นนะ ไอ้ all time high ขึ้นไปนะจริงๆเป้าไกลสุดเนี่ยมองกันเป็น10เหรียญแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันต้องมีภาวะตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผมมีวิเคราะห์ในประมาณสัก 2-3 คลิปที่แล้วนะที่บอกว่าสรุปเป้าของ XRP ในปี 2022-23 ไว้ฟังนะนั่นคือเป็นภาพใหญ่นะแต่ว่าภาพย่อยๆนะโอเคทวนใหม่ก็คือระยะสั้นๆนะ 0.4748 เนี่ยสำคัญมากนะที่ต้องพยายามยืนให้ได้นะก็เป็นทั้งแนวรับแล้วก็ cut ก็ได้ถ้าเกิดคุณจะเล่นสั้นๆนะ ลึกลงไปอีกถ้าเกิดว่าใครจะซื้อแบบ DCA ใช่ไหมอาจจะแถว 0.38 ถึง 0.42 นะครับกรอบคร่าวๆนะส่วนเป้าขายระยะสั้นๆใช่ไหมอาจจะมี 0.6 ใช่ไหมถึง 0.65 อันนี้ก็เป็นกรอบสั้นๆทั้งหมดเป็นหน่วย US ดอลลาร์นะพอดีผมใช้กราฟผมเทรดที่ตลาดนอกนะ เพราะฉะนั้น ข้อมูลตรงนี้นะสองอันประกอบกันก็หวังว่าคงจะใช้ประโยชน์ใน week หน้าได้นะเดี๋ยวระหว่าง week นะถ้าเกิดมีอะไร up to date ใช่ไหมมีอะไรน่าสนใจราคามี price ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตช่วงนี้คงอัปเดตทีนิดนึงเพราะว่าผมคิดว่าได้แก่เวลาแล้วที่เราจะเริ่มเคลื่อนพลไป moon กันในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้นะครับโอเคนะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้านะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์เช่นเคยอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าเป็นขาจรยังไม่ได้ subscribe นะก็รบกวน subscribe มาตามกันเผื่อว่ามี pop up ที่เป็นประโยชน์ขึ้นมานะก็จะได้ทราบเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ออกทุกวันนะเพราะว่าจริงๆผมทำงานประจำแล้วก็อันนี้ทำสนุกนะเพื่อ XRP Army เป็นหลักนะครับก็เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ